อ่ะอ่ะตักไหมตักไหม
สวัสดีครับสวัสดี วันนี้เรามาต่อกัน
หนึ่ง สองสาม
พร้อมนำเสนอเมนูแกงส้มครับ ตามธรรมเนียมเราก็ต้องเส้นเจ้าที่ก่อน น้องบอกว่าเยี่ยมเลยครับ เราจะทำแบบนี้ตลอดครับ เวลาเราจะไปนอนที่ไหน อย่าลืมนะครับว่าทุกที่
มาจ่อย
ย่อมมี เจ้าของคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คราวครับคราวคราวครับคราว
ปกปักรักษาครับ
เปิดมาสิ ข้าวสุกไหม
ข้าวสุกพอดีครับผม
สุก
บังรับประกัน
เสาร์แล้ววันนี้ไม่ใช่ศุกร์แล้ว โอเคไหม
โอเคบัง โอเคครับ ครับ
กว่าจะทำอะไรเสร็จก็ค่ำพอดีครับ กำลังก่อไฟต้มน้ำร้อนครับ ไว้กินกาแฟ ขอบคุณครับ